วันนี้เรามารับรถกลับบ้านกันนะครับ หลังจากรับรถได้สองอาทิตย์เวลาว่างแล้วเราก็เลย ส่งมาให้ทางพี่นาย ซี ดี ซี ครับ อยู่ย่าน บางใหญ่ แนะนำโดยปองรถเดิมนะครับ ก็ประมาณสองอาทิตย์เราเลยเอารถมาทำกันดู เพื่อ ความคงทนของสี เห็นเพื่อนๆบอกกันว่า สี บางนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้ลดคอร์สครับ Honda ไม่เป็นไร เรามาเคลือบไปก่อน อาจจะยังไม่ได้ติดฟิล์มครับ ผมยังไม่ชอบฟิล์มเปล่าหรอก ของบมาได้เท่านี้ <laughs> ลองดูครับ จะสู้ Civic ของเสียปองได้ไหม เพราะปองรถเดิมเขา ขัดบ่อยมาก นี้เราใส่ ป้องกันมือจับโครเมียมไปแล้วครับของโมดูโล ลองดูชายบันได ชายบันไดไฟนะครับ ภายใน โดยพี่นาย ด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย อันนี้ปลายท่อก็สั่งจากศูนย์ Honda เช่นกันนะครับ ไฟ อาร์ เอส หลังขาว ภายในก็ นิดหน่อยครับ แป้นเหยียบของโมดูโลเช่นกัน ด้านในเพื่อนๆอย่าลืม ลอกตัวพลาสติกตรงบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ โอเค ขอบคุณครับ